สวัสดีครับ ผมช่างอ้อมบ้านโป่งนะครับ วันนี้นะครับก็จะมานะครับ แนะนำนะครับวิธีการนะครับบิดองศาแคมชาร์ฟนะครับของเฟืองสไลด์นะครับ พอดีมีเพื่อนๆนะครับ ที่ซื้อเฟืองปรับองศานะครับของแคมชาร์ฟไปนะครับ หรือซื้อจากที่อื่นมานะครับ แล้วก็มาสอบถามผมนะครับว่า บิดยังไงนะครับให้แรงนะครับ อันนี้นะครับจะบอกว่ามันไม่มีข้อกำหนดนะครับ มันเป็นเพียงการตั้งนะครับ องศาของแคมชาร์ฟนะครับ สิ่งที่เราต้องรู้นะครับคืออะไรนะครับ คือองศาของแคมชาร์ฟนะครับ มันก็จะมีนะครับ ID เปิดนะครับ ID ปิดนะครับ ไอเสียเปิดแล้วก็ไอเสียปิดนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นตัวที่เราสามารถกำหนดได้นะครับว่าเราต้องการ ID นะครับ เปิดกี่องศานะครับ ก่อนศูนย์ตายบนนะครับ หรือต้องการไอเสียนะครับ ปิดกี่องศานะครับ หลังศูนย์ตายบนนะครับ ก็คือการตั้ง overlap ของแคมชาร์ฟนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ มันต้องดูอาการรถเป็นหลักนะครับ ว่ารถของเรานะครับ ต้องการอะไรนะครับ R110i นะครับ mark ของมันก็จะตรงกับขอบของฝาสูบตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ ถ้าเราต้องการนะครับ ให้รถมีกำลังนะครับ เราก็บิดเฟืองนะครับ ลงนะครับให้เฟืองตัวนี้มันลงครับอย่างนี้นะครับ เวลาบิดนะครับ ผมแนะนำนะครับ ทีละ 2-3 องศานะครับ ไม่เกิน 5 องศานะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราบิดลงเยอะนะครับ เกิน 5 องศานะครับ จะทำให้นะครับช่วง overlap นะครับ วาล์วนะครับไปชนลูกสูบนะครับทำให้วาล์วคดหรือเกิดความเสียหายได้นะครับ เพราะว่ามีลูกค้าบอกผมมาว่าพี่ผมบิดเฟืองสไลด์ไปแล้ววาล์วคดเลยนะครับ อันนี้ มันต้องขึ้นอยู่กับว่าเราต้องรู้ว่าแคมที่เราใช้นะครับ overlap นะครับ กี่มิลนะครับ แล้วก็ เราหลบวาล์วลึกกี่มิลนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราบิดแล้ว overlap มันลึกเกินกว่าที่หลบวาล์วมันก็ชนนะครับ มันจะทำให้เกิดความเสียหายได้นะครับ ครับ อันนี้นะครับก็จะเป็น แนวทางเบื้องต้นนะครับ เกี่ยวกับการปรับเพจองศาแคมชาร์ฟนะครับ ก็คือถ้าเรากดนะครับแคมชาร์ฟเพจองศาเนี่ยครับลงนะครับปุ๊บประมาณนี้นะครับ 3-4 องศานะครับ ไม่เกิน 5 องศานะครับ ก็จะทำให้รถมีกำลังในรอบต้นได้นะครับ แต่ถ้าเกิดเรานะครับ บิดนะครับขึ้นอย่างนี้นะครับ ประมาณไม่เกิน 5 องศานะครับ รถก็จะ ลักษณะของรถก็จะลึกขึ้นนะครับ หรือว่าท้ายแรงขึ้นนะครับ ในคันเร่งก็จะลึกขึ้นนะครับ ทีนี้นะครับเราไอเฟืองบิดองศาแคมเนี่ยมันก็เป็นการแก้นะครับ อาการรถอีกหนึ่งอย่างครับ ถ้าเราต้องการให้รถหัวมีกำลังขึ้นคันเร่งเร็วขึ้นก็บิดลงนะครับ ประมาณนี้นะครับ อยู่ที่ว่าเราต้องการแค่ไหนเราก็บิดลงไปนะครับ แต่ผมแนะนำนะครับ ไม่ควรเกิน 5 องศานะครับ แต่ถ้าต้องการความเร็วท้ายเพิ่มขึ้นนะครับ ต้องการในเกียร์ลึกขึ้นก็บิดขึ้นนะครับ ประมาณนี้นะครับ อันนี้อยู่ที่อาการรถนะครับ แต่นะครับ ผมจะบอกว่า วิธีการจริงๆนะครับ ถ้าก่อนที่เรานะครับ จะบิดแคมชาร์ฟนะครับ เราต้องรู้จักแคมชาร์ฟก่อนนะครับ เพราะว่าอะไรรู้ไหมครับ เพราะว่าแคมชาร์ฟเนี่ย ถ้าเราไม่รู้องศาของมันนะครับ ไม่รู้จุดปิดเปิดของมันนะครับ เราก็จะไล่แคมชาร์ฟได้ไม่ถูกทางครับ หรือ เวลาเราเลือกใช้แคมชาร์ฟไม่ว่าคุณจะซื้อที่ไหนมาก็แล้วแต่นะครับ คุณต้องรู้ว่าแคมชาร์ฟตัวนี้นะครับ เป็นแคมรอบหรือแคมกำลังนะครับ อันนี้ผมก็จะมีนะครับ วิธีการวัดหรือมีแนวทางการอ่านแคมชาร์ฟให้เบื้องต้นนะครับ ในคลิปต่อไปนะครับ ถ้าคุณอยากรู้ อะไรดีๆนะครับ นอกจากลิฟต์ของแคมชาร์ฟแล้วนะครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ